โอเค
ตกลงกันยังวะเนี่ย
เราเชิญเข้ามาเพราะฉะนั้นเราต้องฟังฟังความเห็นเขาว่าเขาอยาก
พี่แก๊ปเพลงอะไรพี่
เขาเขาไปแล้วครับผม
อันนั้นคือปลั๊กไฟใช่ไหม อันนั้นเขาเรียกปลั๊กไฟใช่ไหมนะ
โอ้ย
เจ๊งเลย ร้านนี้นี่ตกลงมันคืออะไรกันเนี่ยร้านนี้
อย่างนี้มันต้องอย่างถ้าไฟมานี่
เจ้าของร้านไม่ปกติก็เป็นเรื่องธรรมดาใครโทรตามกูอีกแล้วทำไมโทรตามกูตลอดเวลา อะไรวะ ไม่มีเชื้อเพลิงพี่
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอ เรื่องจริงกับความฝันเกิดขึ้นด้วยกันทันตา
เพลงไปต่อ
จะอยากจะหยุดเวลานี้
เอ้าฟลุ๊กเอ้า
หยุดดิ ตั้งแต่วินาทีชีวิตนี้เธอเข้ามา
ขอแตก
เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ เธอหยุดที่เธอคนเดียว
เพลงประจำงานแต่งงานสมัยก่อน จะไม่ไหวแล้วจะฉี่จะฉี่ใส่โต๊ะนี่ได้ป่าวะ จองโต๊ะไว้ฉี่ใส่จองโต๊ะ
และรักทันที
สองทีแล้ว
เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอ เรื่องจริงกับความฝันเราเจอกันตอนเลิกลา ตั้งแต่วินาทีชีวิตนี้เธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า กล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิต อยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่ที่เธอคนเดียว
ตรงนี้อีกแล้ว ที่เราชอบประตูไว้พี่
เอาลิขิต
ประตูทำมาไม่ดี
เอาลิขิตเจ็ดไป
เออ ประตูทำมาไม่ดี
ชีวิตอยู่กับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน อยู่กับความรักทั้งหัวใจ
ที่ไปแคปแอบแอบติดไอ้นี่ตอนไหนวะเนี่ย สำหรับเพลงนี้สมกับเป็นไลฟ์คอนเสิร์ตจริงเกินเวลาตลอดเวลาสุดๆ
ไลฟ์คอนเสิร์ต
เกินเวลาแล้วไม่มีอะไรมาขวางกั้น ได้ อีกแล้ว
เอาความสุข
ง่ายกว่านั้นนะพี่ตัดนิ้วโป้งทิ้งพี่ ง่ายสุด
เอาแล้วผู้ชายเจ็ดคนก็ไปฉี่พร้อมกัน
พี่อันนี้พี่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 เอาอันนี้ไปปิดกล้องพี่ พี่เอาอันนี้ไปปิดกล้อง
เป็นด้วยสิ่งสวยงามมันก็ดี
เออ
อ่า
สวยงามมีธรรมะ
นะครับนี่คือดอกไม้เป็นได้นะครับ
ใหญ่